ผมจะขออนุญาต พูดคุยท่านทั้งหลายประมาณสัก เป็นประเด็น สองสามประเด็น แล้วจะกำหนดว่าท่านจะต้องมีภารกิจอะไรบ้าง ก่อนที่รายการเจาะลึกของท่านวิทยากร ตั้งแต่เช้าจนเย็น วันนี้ขอความร่วมมือนะครับเช้าจนเย็น ตั้งแต่ภาคเช้าจนถึงภาคเที่ยงเนี่ยท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านได้กรุณาเอาตัว concept ก่อน ส่วนภาคบ่ายเป็นเชิงปฏิบัติการที่ท่านวิทยากรจะพาจับมือเขียน ในบางเรื่องท่านอาจจะต้องมีการ ต้องมีการฝึกเขียนฝึกทำ แล้วบางเรื่องท่านอาจจะมีตัวอย่างมาให้ท่านดูว่าเอ้ยอันนี้แหละที่ของ ของเขต ของทั้งของเขตทั้งของโรงเรียนนะครับวันนี้ เพราะว่าในการควบคุมภายในต้องดำเนินการทั้งของของเขตพื้นที่และของสถานศึกษา ผมจะคุยกับท่านอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับเอาประเด็นเรื่อง concept ก็แล้วกันนะครับ ไม่มีในจอนะ ไม่มีในจอ เอ่อบางคนถามว่าทำไมถึงต้องมีการควบคุมภายใน ประเด็นตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องมีการควบคุมภายใน คำตอบก็คือ มีข้อกฎหมายอยู่ สองสาม ข้อ ข้อกฎหมายตัวที่หนึ่งคือตัวพระราชกิจกาว่าด้วยการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ปีสี่หกกำหนดว่าให้ ดำเนินการ ธรรมาภิบาล ธรรมาภิบาลนะฮะ ธรรมาภิบาลก็ประกอบด้วยตัวหกตัวที่ท่านทั้งหลายเข้าใจดีแล้วแต่ผมจะให้เอาตัวธรรมาภิบาลมาเป็นตัวจับในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงด้วย ธรรมาภิบาลมีหก หกข้อ จำได้ไหมฮะ จำได้นะ ท่านผอ.ปันแทนพนักงานจำได้ อะไรบ้างอะ โอ้เอาปรบมือให้ท่านหน่อยให้กำลังใจท่านหน่อย หลักตัวที่หนึ่งนะฮะ นิ นิคุณโป่งส่วนรับคุ้มใช่ไหมเมื่อกี้ท่านบอกนะ นิคุณโป่งส่วนรับคุ้มนิคุณโป่งส่วนรับคุ้ม ความเสี่ยงเกิดจากตัวที่หนึ่งคือข้อกฎหมายถ้าไม่ทำตามข้อกฎหมายเป็นความเสี่ยง มีไหม งานบุคคล งานการเงิน งานงานทั่วไปหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข้อกฎหมาย ไม่ทำตามคุณธรรมเสี่ยงไหมเสี่ยง วันนี้เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนแต่งชุดไปเวทไปโรงเรียน ของเรามีไหมเนี่ยเมื่อวานนี้คุยกันแล้ว เรามีคุณธรรมข้อไหนที่เกิดความเสี่ยงจัดการประเมินความเสี่ยงอย่างไรออกแบบยังไง นี่คุณอะไรต่อนะ โปร่งใส ข้อไหนไม่โปร่งใส ตัวไหนไม่โปร่งใส ดึงออกมาที่จะเริ่มมีความเสี่ยง ไม่พูดคุยกันไม่มีส่วนร่วมอันไหนไม่คุยกันไม่มีส่วนร่วมดึงออกมา มันเสี่ยงละ ไม่รับผิดชอบด้วยกันเสี่ยงละ ดูว่าทำงานแบบมากมายแต่ไม่คุ้มค่า เสี่ยงละ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีปีสี่หก ข้อกฎหมายข้อที่สองที่ผมจะคุยให้ท่านปูให้ท่านก่อนว่าทำไมต้องต้องทำนะเป็นกฎหมายอย่างไร เป็นคณะเป็นระเบียบคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหลังจากที่กฤษฎีกาว่าด้วยบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีปีหกมากฤษฎีกาก็ออกมา คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ก็ออกมาเหมือนกันนะครับ กำหนดให้กระทรวงการคลัง กำหนด แนวทาง กระทรวงการคลังกำหนดแนวทาง แต่ไม่ใช่ทำเฉพาะเงินนะแต่กระทรวงการคลังเป็นแม่ ไม่ใช่ควบคุมภายในคือเฉพาะเงินนะไม่เกี่ยวกับเงินอย่างเดียวนะครับ ให้กระทรวงกำหนดให้กระทรวงการคลังกำหนด กำหนดหลักเกณฑ์กำหนดหลักเกณฑ์ แล้วให้กรมบัญชีกลางกำหนดแนวทางปฏิบัติ กระทรวงการคลังกำหนดหลักเกณฑ์กระทรวง ขออภัยกรมบัญชีกลางกำหนดแนวปฏิบัติ อันนี้คือข้อกฎหมาย พอข้อกฎหมายปั๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยในในข้อกฎหมายเล็กๆเนี่ยผมใช้คำว่ากฎหมายก็แล้วกันนะครับประเด็นที่หนึ่งคือหน่วยราชการ หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานต้องดำเนินการทำระบบควบคุมภายใน มีทั้งหมดเจ็ดวงเล็บเดี๋ยวท่านวิทยากรจะเล่าคร่าวๆให้ฟังเราไอ้ตัวเจ็ดวงเล็บมีอะไรบ้างตั้งแต่ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์การบริหารส่วน ท้องถิ่น ก็จะไปทุกส่วนนั่นแหละ ในตัวเจ็ดวงเล็บ ฉะนั้นของเราเป็นส่วนราชการเป็นวงเล็บหนึ่งเลยนะ ต้องดำเนินการการควบคุมภายใน ตามที่ว่านี้ เด่นที่หนึ่งนะครับที่เอาแนวแนวทางให้ท่าน ทีนี้เขากำหนดอย่างนี้ครับว่า ให้ดำเนินการประเมิน ประเมินการควบคุมภายใน อย่างน้อย ปีละ ปีละหนึ่งครั้ง นี่เขากำหนดนะครับปีละหนึ่งครั้ง ใช้สองอย่างคือใช้ปี ปีงบประมาณหรือปีปฏิทินก็ได้สพทเรากำหนด ผมเข้าใจว่าไม่ใช่สพททั้งหมดเนี่ยประเทศไทยเนี่ยน่าจะกำหนดเป็นของปีงบประมาณ เมื่อปีงบประมาณเขากำหนดขณะนี้สิ้นปีงบประมาณมาแล้วกี่เดือนเนี่ย กี่เดือนเนี่ย สองเดือนแล้ว กันยาตุลาพฤศจิกามาสองเดือนแล้วสพทกำหนดให้เราส่งภายในวันที่สามสิบพฤศจิกายนคือเมื่อวานนี้ เนี่ยเหตุที่เชิญท่านทั้งหลายมาพูดคุยกัน กำหนดให้ท่านส่งภายในเมื่อวานนี้ ผมก็ถามทางทีมงานของท่านบอกว่าพวกเราเป็นไงบ้าง โรงเรียนส่งมา ส่งมาไม่ถูกบ้างผิดบ้างไม่ครบบ้างไม่สมบูรณ์บ้าง เขตล่ะ เขตก็ไม่เข้าใจส่งมาบ้างผิดบ้างตีกลับไปบ้าง ผมก็เชิญผมก็เชิญทางท่านท่านรองเชิญท่านผอกลุ่มเชิญผู้รับผิดชอบไปพูดคุยเอาไง รับผิดชอบไหวไหมทั้งเขตทั้งจังหวัดรับผิดชอบกันไหวไหมนั่นก็เป็นข้อกฎหมายนะฮะ ก็เลยต้องโทรถามทางสพท บอกว่าขอขยายได้ไหม ขอขยายเวลาในการทำความเข้าใจก่อน แล้วให้รีบจะรีบส่งให้ด่วนที่สุด กำหนด deadline นะฮะเดี๋ยวผมจะลืม deadline ท่านส่ง ท่านต้องส่งนะครับไม่ส่งไม่ได้นะ ท่านต้องส่งภายในวันที่แปดอังคารที่แปดธันวานะครับเป็นเป็น deadline ไม่ถ้าไม่ส่งขอชี้แจงนะว่าท่านเหตุใดถึงไม่สามารถส่งการควบคุมภายในได้ ขณะเดียวกันของเขตพื้นที่ด้วยนะครับ แต่ละกลุ่มก็ส่งด้วย เพราะว่าแปดเนี่ย เราต้องมาหลอมรวมอีกนะครับไม่คงคงไม่ใช่ว่าส่งแล้วส่งสพทต่อเลยนะครับ ต้องมาหลอมรวมก่อน ฉะนั้นวันที่แปด ธันวาเป็นวัน วันอังคาร สอง สาม สี่ สอง วันนี้วันที่ หนึ่งใช่ไหม สอง ได้หายใจสามก็มีวัน ศิลปกรรมสาม สี่ท่านออกแบบเอง ห้า หกเสาร์อาทิตย์เจ็ดไม่หยุดนะ เจ็ดอย่าหลงว่าหยุดวันวันพ่อนะเจ็ดไม่หยุดแปดส่ง เก้าหยุดไหม เก้าไม่หยุดนั่นท่านก็อาจจะมาส่งช่วงนี้เมื่อที่แปด สิบ สิบเอ็ดท่านหยุดท่านก็ไปหลั่นละลาได้ ก็ฝากท่านนะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ต้องเสร็จให้ทัน ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ง่ายถ้าท่านไม่ใส่ใจที่ทำมันก็เป็นเรื่องยุ่งยาก แต่ผมเชื่อมั่นวันนี้ท่านวิทยากรน่ะจึงมากด้วยประสบการณ์จะถ่ายสามารถถ่ายทอดให้ท่านแล้วสามารถพาท่านเขียนได้แล้วก็ท่านจะไม่ยุ่งวุ่นวายในชีวิตอีกต่อไปว่า พอถึงฤดูควบคุมภายในเมื่อไหร่ก็วุ่นวายทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง ทุกครั้ง เอาครั้งนี้เป็นครั้งปูพื้นทุกท่านจะได้ทำความเข้าใจกัน ประเด็นที่สองผมมาสร้างความเข้าใจกับท่านคือเรื่องของ องค์ประกอบอยากให้ท่านได้เขียนนะ ถ้าท่านมีกระดาษเล็กๆให้เขียนไว้ ถ้าท่านเข้าใจเรื่อง concept แหละท่านท่านเป็นที่เป็นผู้บริหารก็จะเข้าจะสามารถดำเนินการได้ง่ายขึ้น เวลาท่านไปประเมินเนี่ยเขาประเมินองค์ประกอบอยู่ห้าองค์ประกอบ ห้าองค์นะฮะในในหนังสือมีแต่ต้องการให้ท่านได้เห็น concept ก่อนนะห้าองค์ สภาพแวดล้อมท่านต้องดูสภาพแวดล้อมบริบทของท่านต่างๆและท่านมีความ มีความเสี่ยงความพร้อมอะไรบ้างคือเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อม ตัวนี้จะมีลูกอยู่ อยู่ห้าตัวท่านไปดูเองก็แล้วกันมีลูกอยู่ห้าตัว อันนี้ประเด็นที่หนึ่งเรื่องว่าสภาพแวดล้อม องค์ประกอบที่สองชื่อว่าการประเมินความเสี่ยงหลังจากท่านดูสภาพแวดล้อมแล้วท่านมาประเมินความเสี่ยง ท่านมาประเมินความเสี่ยงนะครับดูภาพแวดล้อมทั้งหมดแล้วในห้าตัวเนี่ยแล้วก็มาประเมินความเสี่ยงมีอยู่สี่ตัว ประเมินความเสี่ยงอยู่สี่ตัว มีสะดมสะดมสะดมให้ท่าน องค์ประกอบที่สาม หลังจากท่านทำหลังจากท่านประเมินเสร็จแล้วองค์ประกอบที่สามเรียกว่ากิจกรรม ควบคุม ที่จริงมันท่านทำมาหมดแล้วแหละแต่ท่านไม่ทราบระบบเฉยๆ กิจกรรมอะไรที่จะสามารถควบคุม เหมือนท่านดูอะไรอะดูจอใช่ไหม จอมีอะไร มีแต่จอใช่ไหม ไม่สบตาผมเลยผมพยายามสบตาท่านท่านสบตาจอ โอเค โอเคนะ ถ่ายทอดสดนะผมก็ต้องต้องมาดดีๆหน่อยนะมีคนดูเยอะเลยไหมวิ่งขึ้นมามียกยกนิ้วให้มันดูก็มี ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ฮะ กิจกรรมควบคุม อันที่หนึ่งดูสภาพแวดล้อมดูบริบททั้งหมดเป็นไง สองประเมินอันไหนมันนี่คุณโปร่งสนรับคุ้มมันอันไหนมันมันมันอันตรายอันที่สามจัดกิจกรรมกิจกรรมเพื่อควบคุมไม่ให้อันตรายไม่ให้มันเสี่ยง ประเด็นที่สี่ขออภัยเขาเรียกเขาใช้คำว่าองค์ประกอบที่สี่ องค์ประกอบที่สี่คือ ตัวข้อมูลสารสนเทศ ได้แล้วท่านจะมาออกแบบไงมายำยังไง จะสื่อสารยังไงคนเข้าใจว่าเอ้ยเราทำได้แล้วนะเราแก้ไขสถานการณ์นี้นะจากกิจกรรมควบคุมแล้วนะ แล้วตัวสุดท้าย องค์ประกอบที่ห้าเรียกว่ากิจกรรม ติดตาม ประเมินผล ท่านจะสังเกตว่าจะมีคำว่ากิจกรรมอยู่สองสององค์ประกอบ องค์ประกอบที่ ที่เท่าไหร่ฮะ ที่ ที่สาม กับองค์ประกอบที่ ที่เท่าไหร่ ที่ห้า ฉะนั้นในตัวในตัวองค์ประกอบที่สามกับที่ห้าเนี่ยท่านต้องมีกิจกรรมแล้วต้อง activity เอาหรือ active เขาเรียกอะไรไม่รู้ ต้องแสดงกิจกรรม ทีนี้ใน เมื่อท่านทราบว่าเวลาที่ท่านทำงานท่านต้องดูเอาห้าองค์ประกอบเป็นตัวตั้งแล้วเนี่ย ท่านต้องเข้าใจตัวถัดมาคือเรื่องของตัวแบบ ตัวแบบ ตัวแบบที่ท่านจะสับสนแบบ ผมจะให้ท่านเขียนแบบไว้นะครับ เขียนแบบไว้พอท่านวิทยากรพูดแบบปั๊บท่านจะได้นึกออกโอ้ยไอ้แบบนี้คือแบบนี้ไอ้แบบนี้คือแบบนี้ ถ้าท่านจับหัวได้นะจับหัวองค์ประกอบจับหัวแบบได้สบาย โอเคนะครับ แบบมีทั้งหมดอยู่ ห้าแบบ แต่ท่านจะใช้อยู่ สี่แบบของเขตใช้ ห้าแบบ เขตใช้ห้าห้าแบบของโรงเรียนใช้สี่แบบ อันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่งชื่อว่าแบบ ปอปาคอควาย ปอคอนะปอคอหนึ่ง ปอคอหนึ่ง แบบปอปอคอหนึ่ง คงจะคงจะมีชื่อย่อว่าประเมินความเสี่ยงนะปอคอ ปอปลาคอควาย ปอคอหนึ่ง ชื่อเต็มของเขาคือหนังสือรับรองผลการประเมิน หนังสือรับรองผลการประเมิน ถ้าบอกว่าเอ้าทำปคหนึ่ง คือหนังสือรับรองผลการประเมินใครรับรอง ใครรับรองครับ ใครไม่เคยเห็นปคหนึ่ง ใครเคยเห็น ใครไม่รู้ไม่ชี้ ใครไม่สนใจฟ้าดิน ก็มานั่งฟังไม่ไม่ได้มาตอบเนี่ยปคหนึ่งปคหนึ่งใครรับรองฮะ ใครรับรองครับ เรารับรอง ไม่ใช่คนอื่นรับรองนะ ถ้าเราเรียนเลขาแล้วก็ นายชัยวัฒน์ก็รับรอง ถ้าเรียนพอเขตพอกลุ่มก็รับรอง ถ้าเรียนพอโรงเรียนเเรียนพอโรงเรียนก็ หัวหน้ากลุ่มสาระรับรอง อันที่หนึ่งคือปคหนึ่งปคหนึ่ง ชื่อหนังสือรับรองผลการประเมิน ผมไปประเมินแล้วแล้วครับผมไปดูสภาพแวดล้อมแล้วผมดูประเมินความเสี่ยงแล้วผมทำกิจกรรมท่านทำกิจกรรมไหมล่ะต้องไปดูว่าเดี๋ยวท่านวิทยากรจะพาว่ากิจกรรมที่ท่านทำอ่ะใช่ไหม อย่างกิจกรรมของของเขตพื้นที่เรื่องโอเนตัมเนี่ย มันเสี่ยง โอเนตัมคุณไปดูโอเนตัมแล้วปรากฏว่าคุณมีกิจกรรมอะไรรองรับไหมรับรองทำอะไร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  ยังเสี่ยงอยู่ไหมยังต่ำอยู่อีกไหมอย่างเงี้ย อ่าอันที่หนึ่งคือปคหนึ่ง หนังสือรับรองผลการประเมิน อันที่สองนะครับผมใช้อันที่สองนะเพื่อจะได้ไม่สับสนกัน คือแบบปคสี่ สองสามทำไมไม่มีวะ คนเลยถามต่อนะไม่รู้เขากำหนดมาอย่างนี้ สองสามเป็นอย่างอื่นไม่เกี่ยวกับเรานะเกี่ยวกับทางกระทรวงการคลังก็ปคสี่ปคสี่คือรายงาน รายงาน ประเมินองค์ประกอบ รายงานประเมินองค์ประกอบ ถ้าเขาถามว่าอ้าวทำปปคสี่ หมายถึงท่านต้องรายงานองค์ประกอบรายงานองค์ประกอบองค์ประกอบมีอยู่กี่องค์ครับ กี่องค์เมื่อกี้ ห้าองค์คือท่านรายงานตัวนั้น รายงานองค์ประกอบของท่านว่าไอ้แวดล้อมเป็นไงไอ้ประเมินความเสี่ยงไงกิจกรรมเนี่ยตอนนี้คือปคสี่ปคสี่คือตัวรายงาน ประเมินองค์ประกอบ ได้สองแล้วนะครับปคหนึ่งปคสี่ จะเริ่มฝังแล้วนะเดี๋ยวเริ่มเริ่มฝังชิปท่านแล้ว ต่อไปปค ห้าปคห้าปคห้าคือรายงานการประเมินผล การควบคุมภายใน ต่างกันนะฮะปพห้าคือรายงานการประเมินผลการควบคุมภายใน ปพสี่นี่รายรายงานรายงานประเมิน รายงานประเมินว่าไงปพห้าคือผลละ งานผล อันที่สี่ ชื่อ แบบติดตามปคห้า ไม่สับสนนะครับ มีคำว่าแบบติดตามนะ แบบติดตามปคห้า ไม่เกี่ยวกับปปปกค ปคหนึ่งไม่เกี่ยวนะอันนี้แบบติดตามปคห้า คือตามไอ้ปคห้าเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างเรียกว่าแบบติดตามปคห้า ตัวนี้ชื่อเต็มคือ รายงานการติดตาม รายงานการติดตาม และสุดท้าย สุดท้ายคือ แบบปคหก แบบปคหก อันนี้ ให้ท่านรู้ไว้นะฮะเป็นของเขตพื้นที่กับของสพฐ เขตพื้นที่จะสรุปใช้ตัวแบบปคหกอันนี้คือชื่อเต็มเขาคือรายงานการสอบทาน รายงานการสอบทานมันถึงเอาหลอมรวมทั้งหมดมาเลย เขตพื้นที่หลอมรวมของของโรงเรียน ของของแต่ละกลุ่มในสำนักงานเขตสพฐก็หลอมรวมเขตพื้นที่ทั่วประเทศมา พอสำนักของสำนักของทุกสำนักมาสพฐ รายงานเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรายงานกระทรวงการคลังตามข้อกฎหมาย อันนี้ผมให้เห็นท่านให้เห็นภาพนะครับว่าอันนี้คือวิธีการดำเนินการ